แมว เฮ้ย ปุกปุย ปุกปุยอะไรออกอะตะเกีย แวบๆ อื้อหือ มันล้างหน้าใหญ่เลย แมวอะ แย้ แย้ มารวมกลุ่มตรงนี้ แย้ แย้ลูก มา มาใกล้ๆ ตรงนี้ลูก มา นั่นไง ก็ถ่ายคลิปอย่างนี้เลย อื้อหือ อันนั้นแอคท่าแบบว่าสวยงาม ดูดิ ดูคู่นั้นดิ หยีกับโยดิ ส่วนแย้นี่อยู่ข้างล่างตรงนี้ แล้วก็มีฉากหลังด้วย นี่ ฉากหลัง แอ๊ว ปุกปุย บุญดี แล้วก็น้ำมนต์ น้ำมนต์มาจากไหน น้ำมนต์นี่แหละ เป็นตัวแรกเลยแหละ ที่มาอยู่บ้านแล้วก็มามีลูกมีหลานตรงเนี้ย เนี่ย ก็คือตัวเนี้ย เนี่ย น้ำมนต์ เราทำหมันให้เขาแล้วตัวเนี้ย แล้วก็แม่ของสองตัวนี้ก็ทำหมันไปละ แล้วก็แม่ของตัวนี้ก็ทำหมันไปละ ตัวนี้ทำหมันทั้งหมดสามตัวแล้ว แล้วก็ยังเหลือเนี่ย สามสี่ตัวเนี้ย อันเนี้ยเป็นตัวเมีย อีกหน่อยก็ต้องทำหมัน แล้วก็เนี่ย ปุกปุยเนี่ย ตัวเมียเนี่ย อีกหน่อยก็ต้องทำหมันเนี่ย ส่วนที่เหลือนี่ก็จะเป็นตัวผู้เนาะ <laughs> เหมือนรู้อะ มองอะไรอะ จ้องอะไรขนาดนั้นอะ <laughs> นายแย้ มีอะไร ดูนะ ถ้าเราทำเสียงแบบนี้นะ แมวจะหันมาพร้อมกันหมดเลย อ้าว มีบางตัวที่ไม่หันมา แอ๊ว หยี <laughs> ดูมุนนี่ มุนนี่ ทำหน้าแบบขำมากเลย ดูดิ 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 เอ้า ปุกปุยทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ ปุกปุยทำหน้าไม่น่ารักเลยตะกี้ ทำหน้า มิว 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 น่ารักจริงๆ นี่